สวัสดีค่ะ ปอเช่ ปอเชต้านะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะ ตามที่สัญญาคือจะมา Review นี่เลย NYX Lip Liner Pencil นะคะ ตอนแรกมีทั้งหมด เจ็ด แท่ง แต่ว่าตอนนี้ได้เพิ่มอีกแท่งแล้วก็เลยกลายเป็น แปด สีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา Review สีให้ดูกันว่า สีเนี่ยสวยเป็นยังไง แล้วก็คุ้มค่าที่จะใช้ไหม ยังไงก็ลองติดตามชมในคลิปนะคะ ก็ถือว่า NYX เนี่ย เป็น เครื่องสำอางที่ถูก ในอเมริกา เป็นถือว่าเป็นเครื่องสำอาง drugstore ทั่วไปก็หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากค่อนข้างที่จะตลาดนิดนึง แต่ว่าคือสีของเขาใช้ได้เลยนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกสีที่มันแบบว่าเอ่อแรงๆเข้มๆเนี่ย การที่ใช้คู่กับลิปเนื้อ matte ของเราหรือว่า ลิปสีแรงๆที่เรามีเนี่ย มันทำให้สีนั้นนะติดทนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าพวกที่สีอ่อนๆ เช่นสีอ่าคอรัลอะไรพวกเนี้ย คือดูอย่างเงี้ยมันสีสวยนะ แต่ว่าพอเวลาเราทาจริงๆแล้วเนี่ย มันเข้ากับปากเราที่มันมีสีแดงหน่อยๆอ่ะ มันก็จะได้เป็นแบบรูปแบบอีกสีนึงไง ก็ต้องลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิด ถามว่า NYX ตัวเนี้ยคุ้มไหม ใช่ว่าคุ้มนะ แท่งละประมาณร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เราได้สีที่แบบ ที่มันหลากหลายแล้วก็เล่นได้หลายสี สามารถเอามาผสมกับสีที่เรามีกับลิปที่เรามีอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สำหรับสาวๆใครที่สนใจเนี่ยก็ ลองหาข้อมูลเอาเองนะคะ เพราะว่า NYX เนี่ยยังไม่มีช็อปเป็นทางการ ก็จะมีที่อ่าเจเล้งแล้วก็ทั่วไปทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ ก็ลองดู ราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบ อย่าง แท่งที่เช่ซื้อมาทั่วไปเนี่ยก็มาร้อยหนึ่ง แพงสุดก็คือร้อยยี่สิบ ก็จะสะสมสีไปเรื่อยๆ แล้วก็เพื่อที่จะมาใช้กับ ลิปสีแรงๆเนี่ย มันเด่นแล้วก็ติดทนมากๆเลย ยังไงก็ขอฝากตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับสาวๆนะคะ ไปแล้วคราวหน้า Review อะไรก็ติดตามดูนะคะ บ๊ายบาย